เชิญ เฮ้อ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นคนขับรถม้า นี่มันวิชาปลอมตัวแบบง่ายๆ ถ้าหากไม่ใช่พอข้ามีดวงตามองทะลุคงมองไม่ออกแน่ๆ ย่อย่อ ครั้งล่าสุดที่ไปทางใต้เซินหลางได้ไปกับจินมู่หลาน ซึ่งเวลานั้นนับเป็นเวลาที่วิเศษมากยิ่งนัก แต่ตอนนี้เซินหลางกลับต้องร่วมเดินทางลงใต้พร้อมกับตาเฒ่าปีศาจที่ฝึกฝนด้วยกัน หลี่เฉียนชิวชอบนั่งสมาธิระหว่างนั่งรถม้า เวลาเดินก็ยังทำ เวลากินข้าวก็ยังทำ ให้ตายเถอะนี่เป็นเซียนหรือไง ข้าวแทบไม่กิน หลี่เฉียนชิวนั้นคล้ายเรากับเครื่องจักรมนุษย์ ระหว่างทางไม่พูดสักคำเกี่ยวกับการฝึกฝน มีแต่จะรีบขับรถม้าไป นั่งสมาธิระหว่างขับรถม้านับว่าอันตรายมาก น่าเบื่อจัง น่าเบื่อมาก มู่หลานเสี่ยวปิงข้าคิดถึงเจ้า จากแผ่นดินสู่ทะเลก่อนจะขึ้นมาบนเกาะ ในที่สุดเซินหลางก็ได้ถึงเกาะกระบี่หนานไห่ ทางด้านนั้นเป็นทางเหยียนนี่เขากำลังฝึกฝนกระบี่อยู่อย่างนั้นเหรอ อาจารย์ทำบ้าอะไรเนี่ย เดิมทีว่าไม่กินไม่ดื่มขับรถมานั่งสมาธิว่าอันตรายแล้ว ราชากระบี่หนานไห่ใช้วิธีฝึกฝนกระโดดบนหน้าผาด้วยเหรอ เข้ามาสิ เอ๋เหม็นจัง ภรรยาจ๋า น่ะ นี่เสียงหลี่เฉียนชิวอย่างนั้นเหรอ เอ้ย แปลกชะมัด นี่มันหนักกว่าข้าอีกนะเนี่ย ภรรยาสามีมาแล้วข้าได้นำคนคนหนึ่งมาด้วย ภรรยาเจ้าไม่จำเป็นต้องอยู่อย่างสันโดษอีกแล้ว ออกไปอยู่กับข้าจะได้ไหม จะใส่หัวไป ไปให้พ้นซะ ถ้าหากไม่ใช่พอเจ้าช่วยชีวิตเจ้านั่น พานางกลับมาที่บ้านและเลี้ยงนางในฐานะลูกสาว แล้ววิชากระบี่สวรรค์นอกของข้าจะถูกขโมยออกจากบ้านไปได้ยังไง ขอโทษ ขอโทษภรรยา นี่เป็นความผิดของข้า เห็นชัดๆว่าข้าทำดีกับนางแค่ไหน ทำกับนางเหมือนกับลูกสาวของตัวเอง แต่นางกลับวางยาพิษใส่ข้า ลี่เฉียนชิว เจ้ายังอยากจะให้นางกลายเป็นคู่หมั้นถังเหยียนอีกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้ามันตาบอดเกินไปแล้ว นี่มันอะไรกัน ที่แท้ข่าวลือว่าราชากระบี่นั้นให้โหดร้าย สังหารภรรยาและลูกสาวเพื่อฝึกฝนวิชาจนสูงสุด เป็นแค่ข่าวลืองั้นเหรอ กระบี่สวรรค์นอกแบ่งออกมาเป็นหยินและหยาง ผู้ชายฝึกหยาง ผู้หญิงฝึกหยิน ถ้าหากฮูหยินหลี่เฉียนเชียวสูญเสียความทรงจำ แสดงว่าทักษะกระบี่ขั้วตรงข้ามก็ขาดหายไป ท่านพ่อข้าขอโทษด้วย ข้าปล่อยให้ทักษะประจำตระกูลสูญหายไป ฮึ ภรรยาข้าเจ้าไม่จำเป็นต้องปิดกักขังตัวเองให้ทรมานหรอก ข้านำคนที่สามารถตีเนื้อหากระบี่ออกมาได้ วิชากระบี่ตระกูลของพวกเราจะไม่ขาดหายแน่ จะเป็นไปได้ยังไง จะมีคนขายวิชากระบี่สวรรค์นอกได้ด้วยหรือ ถ้าหากเจ้ากล้าโกหกข้า ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ภรรยาของหลี่เฉียนชิว ชิวซือ คุณชายเซินได้โปรดด้วย ไม่เป็นไร นอกถ้ำห้องเล็กที่เรือน วิชาสวรรค์นอกมีเนื้อหากระบี่ค่อนข้างยาวเป็นพิเศษ ประมาณหลายร้อยหน้าข้าต้องมาคัดลอกนี่เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว อยู่ๆก็เริ่มคิดถึงเจ้าบ้านนั่นขึ้นมาแล้วสิ2 วัน 2 คืนผ่านไป ราชากระบี่ทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้ว ในที่สุดในที่สุด ขอบคุณสักคำก็ไม่มีเลยแฮะ วิชากระบี่ของข้าในที่สุดก็กลับมาแล้ว ภรรยาข้าอย่าอยู่ในถ้ำอีกเลย ใช้ชีวิตข้างในไม่ดีต่อสุขภาพเจ้านะ ไม่เป็นไปไม่ได้ตอนนี้ข้าขี้เหร่เกินไป พบใครหน้าไหนไม่ได้หรอก เจ้ารีบออกไปจากที่นี่ซะ ไสหัวไป ได้ข้าจะไปก่อนนะ รีบออกไปซะ อย่ามามองหน้าข้า ข้าขี้เหร่เกินไป นางดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ดีจริงๆ ในขณะเดียวกันที่ด้านในของเรือนตระกูลจู ตระกูลจูมรดกที่มีมานับร้อยปี หลายร้อยปีล้วนพังทลายไปหมดแล้ว จะต้องเป็นเจ้าทำแน่สนหลางเป็นฝีมือเจ้า ท่านพ่อพวกเราไปฟ้องที่ศาลาว่าการเรื่องเสินหลางเถอะจะต้องเป็นฝีมือมันทำแน่ มันกล้าพังเขื่อนต้องให้ผู้ว่าตัดหัวของมัน ฟ้องผู้ว่าเรื่องเสินหลางเจ้ามีหลักฐานแล้วหรือไง อีกอย่างมีแค่คำพูดไปเรื่อย ตอนนั้นเสินหลางอยู่ในพื้นที่หนูเจียงหลายร้อยลี้ซึ่งห่างออกไปกว่านั้นด้วยซ้ำเสินหลางเจ้าทำให้ข้าไม่หลงเหลืออะไรเลยผลักให้ข้าตกอยู่ในสถานะสิ้นหวัง ก็อย่าตำหนิข้าเลยที่ล้ำเส้นเจ้ามากเกินไป พวกเราไปศาลาหลิวเฟิงกันเถอะ ไม่ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ก็ต้องฆ่าเสินหลางให้ได้ หอคอยฉิวเฟิงเป็นองค์กรนักฆ่าของแคว้นเย่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยหรือเป็นข้าราชการ ผู้มีอำนาจเมื่อได้ยินชื่อเสียงที่น่ากลัวแบบนี้ก็เป็นเพราะหอคอยฉิวเฟิงสังหารคนไปมากมายเกินไป มีทั้งนายพลที่เป็นหัวหน้าค่ายทหาร หรือจะเป็นคนร่ำรวยมากมายที่มีผู้ติดตาม หรือจะเป็นปรมาจารย์ หอคอยฉิวเฟิงก็สามารถจัดการให้ตายไปอย่างเงียบๆได้ทั้งนั้น อีกอย่างหอคอยฉิวเฟิงไม่เพียงแต่จะแข็งแกร่ง พื้นหลังก็ยังลุ่มลึก มีทั้งนิกายกระบี่นั้นให้ตระกูลซู และกระทั่งองค์ชายสามแห่งแคว้นเย่ที่มีข่าวลือว่าเกี่ยวข้องกับหอคอยฉิวเฟิงด้วย ร้านอาหารซาหลิงหอฉิวเฟิง ข้าเสินหลางใช้เงินเท่าไหร่ ไม่รับ แค่ลูกเขยตัวน้อยคนเดียวทำไมถึงฆ่าไม่ได้ เจ้าไม่รู้หรือไงว่าขุนนางเสวียนมู่โพดจะถูกทำลายสิ้นซากลงแล้ว เขามักจะอยู่ในเรือนขุนนางเสวียนมู่และรอบกายก็มีนักรบ มีทั้งปรมาจารย์3คนคอยปกป้อง หากพวกเราลงมือก็ต้องจ่ายราคาสูง ความล้มเหลวก็สูงตามมาด้วยเช่นกัน ไม่เสินหลางน่ะไม่ค่อยอยู่ในเรือนขุนนางเสวียนมู่เวลานี้หรอก อีกอย่างยังอยู่ในที่ห่างไกลหลายร้อยลี้จับกุมตัวเขาไม่จำเป็นต้องใช้ยอดฝีมือป้องกันด้วยซ้ำ มีเพียงตาเท่ารถม้าอยู่กับเขาแค่คนเดียวเอง จริงหรือ แน่นอนคนของข้าได้ยินมาชัดเจนดี ลองถามเขาได้ พวกเราน่ามีคนที่ไม่กล้าสังหารอยู่ หนึ่งในนั้นก็เป็นเซินหลางนี่แหละที่ยังติดในรายการนั้น เซินหลางใช้เส้นทางนี้ไป เขาจะกลับมาก็ต้องใช้ทางนี้ พวกเจ้าสามารถลอบสังหารเขาระหว่างทางได้ เพื่อแน่ใจไม่ให้ผิดพลาดก็ส่งยอดฝีมือระดับสูงออกไปมากพอก็จบ เคลื่อนไหวแบบนี้แน่นอนว่าต้องทุ่มกำลังเยอะมาก แต่พวกเราหากลงมือแล้วไม่เคยมีผู้ใดที่จะฆ่าไม่ได้ ใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ 10,000 เหรียญทองพวกเจ้าบ้าไปแล้วหรือ พวกเจ้าไม่ให้ก็ได้นะ ให้ข้าให้แต่เจ้าต้องนำศพมาให้ข้า ข้าจะถลกหนังของมันออกมา หยิบกองกระดูกขี้เถ้าและควักลูกตามันออกมากิน เพื่อที่จะระบายความแค้นในใจของข้า จัดให้ตามคำขอ ระหว่างเดินทางหลี่เฉียนชิวกำลังส่งเซินหลางกลับ ผู้อาวุโสราชากระบี่ ในปีนั้นท่านรับบุตรสาวบุญธรรม ท่านตามหาเจอแล้วหรือยัง นี่ทำไมถึงไม่คิดจะฆ่านางเพื่อแก้แค้นหรอกเหรอ เพราะว่านางน่ามียาแก้พิษอยู่ ภรรยาข้าจำเป็นต้องกินยาแก้พิษปีต่อปี ไม่งั้นนางอาจจะตายเอาได้ แปลกมากพิษอะไรกัน หลังจากนี้ข้าคงต้องหาวิธีแก้พิษหน่อยแล้วสิ งั้นนางเป็นใครหรือ บุตรสาวของเยียนานเฟยเซเซ่ตระกูลเซโหดเหี้ยมขนาดนี้เลย ถึงกับให้ลูกสาวตัวเองแสร้งเป็นเด็กกำพร้าแฝงตัวอยู่รอบๆราชากระบี่และภรรยาเขา พร้อมกับขโมยวิชาลับและวางยาพิษ อย่างว่าไม่อาจมีสองเสืออยู่ร่วมกันได้ เจ้าสำนักกระบี่นั้นให้กับราชากระบี่นั้นให้ขัดแย้งกัน ยังไงก็ต้องยุติ แต่นี่ใช้วิธีนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วมั้ง อีกอย่างนางก็ใกล้จะเป็นสนมขององค์ชายสามแล้วด้วยเช่นกัน พันธมิตร100 ปีไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเรือนขุนนางเสวียนมู่ของข้าถึงได้ขีดเส้นแบ่งเอาไว้ ที่แท้ก็มีการแบ่งพรรคพวกตั้งแต่แรกแล้วนี่เอง คุณชายเซินข้าไปนี่เจ้าแล้ว หลังจากนี้หากเจ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ให้จัดส่งจดหมายมายังเกาะกระบี่หนานไห่ได้ ไม่ว่ายากสักแค่ไหนข้าก็จะช่วยเจ้าเอง เอ๊ะ คุณชายเซินพวกเรากำลังตกเป็นเป้าหมาย ข้างหน้ารถม้าเซินหลางไม่กี่ลี้ นายท่านเจอตัวเซินหลางแล้ว นี่เขามียอดฝีมือระดับสูงอยู่ข้างกายไหม มีแค่ตาเฒ่าที่ขับรถไม่ค่อยดีก็เท่านั้นเองขอรับ ข้ายืนยันได้เหมือนคนขับรถม้าจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นัก เกรงว่าไม่น่าจะเป็นปรมาจารย์ผู้มีชื่อเสียงใดๆในโลกนี้แน่ สวรรค์เข้าข้างข้าแล้วเจ้าหนีไปไหนไม่ได้แล้วล่ะเสินหลางเอ๋ยเสินหลางข้าจะทำให้เจ้าตกไปขุมนรก และให้นึกเสียใจที่ทำกับข้าแบบนี้ พวกเจ้าเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง ไม่มีใครที่ถูกหอดิวเฟิงหมายหัวแล้วรอดไปได้หรอก ผ่านไป1 ชั่วโมงศพจะถูกยกให้เจ้า เรือนขุนนางเสวียนมู่ยามนี้ไม่หลงเหลืออะไรแล้ว หากขาดเสินหลางไปทุกอย่างมันก็จบ ลงมือได้ เจ้าไปด้วยหรือ แบบนี้มันผิดกฎนะ ข้าเปลี่ยนใจแล้วข้าน่ะอยากจะเห็นหัวของเซินหลางคุกเข่าร้องขอชีวิตข้า ข้าจะได้ตัดหัวมันด้วยตนเอง ข้ากับมันเกลียดชังกันฝังลึก มีแค่เท่านี้แหละที่จะผ่อนคลายปมในใจของข้าไปได้ เพิ่มเงินเอง ข้าจะเพิ่มเงินให้กับเจ้า1,000 ทองนี่พอหรือเปล่า